เอาแหละนี่คือ JNCO History เรื่องราวของ JNCO ถ้าหากพูดถึงกางเกงยีนแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะนึกถึงกางเกงยีนอย่างรีวายหนึ่ง brand ในตำนานของโลกใบนี้ไม่ก็แรงเลอร์หรือว่าลีนะครับ brand ยีนจากสหรัฐอเมริกา ข้ามฟากมาทางญี่ปุ่นก็จะเป็นเรื่องของ Iron Heart นะครับโมโมทาโร่ฟูเขาหรือยีนจากโอซาก้าไฟต่างๆนั่นเอง แต่ก็มีอีกหนึ่ง brand นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในช่วงปี 1990 เป็นที่นิยมในหมู่ของสเก็ตและสาย Street นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะรู้จักกันดีนะครับอย่างกางเกงยีน JNCO นั่นเองนะครับกางเกงยีนผ้าหนาขาใหญ่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเชื่อว่าสายสเก็ตนะครับในปัจจุบันนะฮะก็ยังคงชื่นชอบ brand นี้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าที่มาที่ไปของ JNCO เนี่ยมีความเป็นมายังไงกันบ้างนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเราไปดูกันดีกว่า จุดเริ่มต้นและเรื่องราวของ JNCO เนี่ยต้องเริ่มต้นด้วย2พี่น้อง2คนอย่างเจค ยาคอบเลวาและเฮไมโลเลวา ซึ่งชื่อทั้งสองก็อ่านค่อนข้างยากนะครับผมจะเรียกเขาว่ายาขอบกับไมโลแล้วกัน โดยเรื่องราวนะครับต้องเริ่มต้นที่ไมโลที่เขาได้ไปเติบโตที่ประเทศฝรั่งเศสนะและได้มีโอกาสไปขายกางเกงยีนนะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่จะนำไอเดียตรงนั้นเนี่ยกลับมาสานต่อที่ Los Angeles หรือ LA นั่นเอง ทั้งไมโลและยาขอบสองพี่น้องนะครับก็ได้ทำการเริ่มตามความฝันโดยการย้ายเข้าสู่ LA ก่อนเลยนะเพื่อเริ่มตามความฝันนะฮะ แล้วก่อนที่เขาจะผลิตกางเกงยีนนะครับก็เขาได้รับแรงบันดาลใจจาก Street Culture นะฮะหรือว่าวัฒนธรรมข้างถนนนะซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ทำลายกางเกงแปลกๆออกมานะครับและในปี 1985 เป็นปีต้นกำเนิดของ JNCO นั่นเอง ในตอนที่ผมได้เริ่มทำกิจการเนี่ยผมเข้าใจและเข้าถึงกลิ่นอายในแบบของ Los Angeles นะครับผมหมกมุ่นกับแนวคิดที่อยากทำกางเกงปลายขาใหญ่ๆออกมาสู่สายตาสาธารณชน และในตอนที่ผมเริ่มทำจริงๆเนี่ย ก็ไม่มีใครเชื่อผมสักคนเลยฮะ ไมโลได้กล่าวไว้นะครับในช่วงแรกที่เขาได้เริ่มกิจการของ JNCO นั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ย skinny jeans หรือว่าพวกยีนขาเดฟเนี่ยกำลังได้ความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แต่ไมโลเนี่ยยังคงจะทำกางเกงยีนที่ปลายขาใหญ่ออกมาเขายังคงยึดมั่นในปณิธานในตอนนั้นเขาอยู่ เขาอธิบายสั้นๆกับเหตุการณ์นั้นว่า ผมได้เห็นเหล่า graffiti artist นะฮะหรือว่าเหล่าศิลปินที่พ่นตามกำแพงอยู่เนี่ยผมได้เกิดคำถามขึ้นมาในหัวผมว่า เขาเอากระป๋องสเปรย์ไว้ตรงไหนกันวะ กระเป๋ากางเกงยีนทั่วไปเนี่ยใบเล็กมากแล้วก็ไม่น่าสามารถจะใส่ได้แน่นอน นั่นแหละครับคือที่มาของกางเกงของ JNCO นั่นเองที่มีปลายขาที่ใหญ่และมีกระเป๋ากางเกงที่ยาวและลึกมากนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใส่กระป๋องสเปรย์นั่นเองนะฮะนี่คือแนวคิดของเขานะเห็นกราฟฟิตี้นะกำลังพ่นกำแพงอยู่ เขาก็ถือกระป๋องสเปรย์กันมานะครับก็คิดว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะทำกระเป๋าใหญ่ๆให้ใส่ลงไปได้แล้วกันนะครับ ซึ่งกระเป๋ากางเกงของ JNCO ด้านหลังนะครับมีความยาวอยู่ราวๆที่ 50 นิ้วแล้วคือยาวกว่า 1 ไม้บรรทัดแน่นอนใส่ได้เกือบ2กระป๋องนะครับ ทั้งสองพี่น้องนะครับทั้งโจเซฟแล้วก็ไมโลเนี่ยได้มีการว่าจ้าง graffiti artist ที่อยู่ใน LA อย่างโจเซฟมอนทโว AKA นุกนั่นเองนะฮะ ให้มาออกแบบดีไซน์โลโก้ให้กับ brand นะครับซึ่งให้มีความเป็น street นะแล้วให้เข้ากับท้องที่ที่พวกเขาอยู่ด้วย และมาเป็นที่นิยมมากๆครับในช่วงปี 1990 โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากเมือง Los Angeles นะครับแล้วก็ค่อยๆนิยมกันไปทั่วอเมริกาเลย แน่นอนฮะ JNCO ไม่ได้ทำแค่กางเกงยีนออกมาเท่านั้นเขายังทำเสื้อทำกากีแพรแล้วครับแล้วก็พวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆของทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย ซึ่ง JNCO เนี่ยนะครับมีความแตกต่างจากผู้ผลิตรายอื่นๆเนื่องจากเขามีโกดังสต็อกสินค้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับโดยมีพื้นที่อยู่ที่ 200,000 ตารางฟุตโดยมีไมโลและยาขอบนะครับเป็นเจ้าของนั่นเอง กางเกงยีนและผลิตภัณฑ์ของ JNCO นะครับถือว่าเป็นอะไรที่นิยมมากๆเลยในช่วงเวลานั้นโดยที่กางเกงเนี่ยจะมีปลายขาใหญ่ราวๆ50 นิ้วหรือว่า25 นิ้วนะครับหากว่าจากด้านหน้ารวมถึงการตัดเย็บที่เป็นรูปแบบเฉพาะของ brand เองจากนั้นก็กลายเป็นความ hype และกลายเป็นกระแสนิยมดันให้ JNCO ขึ้นมากลายมาเป็น mainstream และ subculture ในทันทีผมเชื่อว่าแฟนๆของ brand นะครับจะทราบกันดีว่าด้านหลังของกระเป๋า JNCO เนี่ยจะเป็นลายกราฟฟิตี้ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก artwork แนว street ในเมือง LA นั่นเองนะครับก็เป็นการตัดเย็บนะฮะในรูปแบบของการ์ตูนกราฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป Flaming Skull นะฮะเป็นหัวกะโหลกไฟ JNCO Clown เป็นรูปมงกุฎโลโก้ของ brand นั่นเองแน่นอนครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่2อย่างเท่านั้นนะยังมีในรูปแบบของแมมมอสนะฮะ Crime Scene Flamehead นะฮะอันนี้จะเป็นรูปเด็กหัวติดไฟนะครับทำมาเอาใจเด็กในยุคนั้นนั่นเอง Mad Scientist นะครับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องบุดดาหรือท่านศาสดาก็มานะ Tribal Gear นะครับที่เป็นชนเผ่าแล้วก็ Rhino ที่เป็นแรดนั่นเองนะฮะอันนี้เราจะเห็นกันบ่อยๆเลยแล้วก็มี Kangaroo Boxing นะครับจิงโจ้ชกมวยนะฮะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นงานปักเย็บที่ถือว่าเป็น signature ของ JNCO เลยก็ว่าได้นะครับผม บนกระเป๋าที่มีความยาวราวๆอยู่ที่32 นิ้วเป็นกระเป๋าที่ใหญ่มากนะครับเพื่อสำหรับการใส่กระป๋องสเปรย์นั่นเองนะฮะ และขอโทษด้วยนะครับที่ว่าบางภาพนะครับผมอาจจะหามาให้ไม่ได้นะครับบางภาพมันหายากจริงๆนะ ต่อมา JNCO ก็กลายเป็นปรากฏการณ์และก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในงานกีฬา extreme ต่างๆไม่ว่าจะเป็น skateboard จักรยาน BMX สโนว์บอร์ดรวมถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และก็โลกอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ โดยทั้งสองพี่น้องยังคงสร้างภาพลักษณ์ให้กับ brand นะครับโดยการมอบสินค้าของเขาเป็นของขวัญให้กับเหล่าคนดัง โดย JNCO เนี่ยยังคงมีรากฐานเป็นแฟนคลับที่ยังคงหลงใหลใน brand นะครับและสร้างชื่อเสียงที่ดีและกลายเป็น culture ที่ดีมาโดยตลอดในปี 1988 ถือว่าเป็นจุดที่พีคที่สุดของ JNCO เหล่า culture หรือวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งในและนอก Los Angeles ได้มีการหันหน้าเข้าหากางเกงปลายขาใหญ่ และผู้ที่คลั่งไคล้กางเกงจากทั่วโลกนะครับ เริ่มหันมาใส่กางเกง JNCO มากขึ้น และนั่นก็ได้มีการขนานนามให้กับกางเกงทรงนี้ว่า Pipe Plan นะครับผมซึ่งเป็นคำเรียกสั้นๆของกางเกงทรงนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยยังมีโกดังนะครับที่เก็บสินค้าเนี่ยอยู่ที่เมืองต่างๆทั่วโลก เพื่อคอย support ให้กับลูกค้าที่เป็นแฟนคลับอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลังจากที่ JNCO เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วสหรัฐอเมริกา ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมายนะครับ ต่างนำสินค้าของพวกเขาเนี่ยขึ้นไปวางจำหน่ายกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นห้างโคล JC Penney Top and Bottom Gas Sock และ Pacific Sunwear นะครับ รวมถึงร้านค้า fashion ต่างๆนะที่ได้นำ brand ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องแต่งกายกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตหมวกอะไรพวกนี้ครับของ JNCO เนี่ยขึ้นไปจำหน่ายนั่นเอง เอาละมาดูรายได้กันบ้างดีกว่านะครับผมของ brand JNCO นะฮะที่เป็น iconic นะช่วงเวลานั้นเนี่ยเขามีเงินมีทองมีรายได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ข้อมูลตัวนี้มีน้อยมากนะที่ผมหามามันมาหาได้แค่นี้จริงๆ เอาละในช่วงเวลาที่พีคที่สุดของ brand นะครับ เขามีรายได้อยู่ที่ 186.9 ล้านดอลลาร์นะครับโอ้โห เยอะมากเลยนะ แต่ว่าต่อมาในปี 1999 นะครับ ยอดขายเขาก็ได้ตกลงลงมาเหลือเพียงครึ่งเดียวนะฮะ และในช่วงปี 2000 JNCO ก็ปิดโรงงานลง มีจุดสูงสุดก็ต้องมีจุดต่ำสุดเป็นธรรมดาเนาะก็มันมีที่มาที่ไปนะว่าทำไม JNCO ถึงจะปิดตัวลง เอาละเมื่อถึงช่วงเวลาที่พีคๆของ brand เนี่ยไมโลและทีมของเขาเนี่ยเหมือนถูกบังคับให้แบบออกแบบดีไซน์งานของพวกเขาเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของคนซื้อมากที่สุดนะครับ ซึ่งแรกๆมันก็ดีแหละนะ มันก็ตรงตามความต้องการอะแต่ว่าในความคิดของไมโลเนี่ย มันเริ่มผิดแปลกไปจากคอนเซปต์และแนวคิดที่เขาได้วางเอาไว้ในช่วงแรกนะครับ ก็แน่นอนฮะว่าทำออกมาได้รับความชื่นชมนะ แต่ว่าตอนนั้นไมโลเนี่ยรู้สึกว่าความเป็นจิตวิญญาณความเป็น original ความถูกต้องของ brand เนี่ยมันเริ่มลดลงไปละ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย brand ก็ได้แตกแขนงนะครับ ออกไปเป็นแบบสาขาย่อยๆต่างๆนะ โดยที่ JNCO เนี่ยยังคงเป็นเหมือนบริษัทแม่เป็นเหมือนว่าเป็นตัวจ่ายคำสั่งมากกว่าแทนที่จะผลิตเองนะครับ ความอยากและความกระหาย ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันหายไปอะโอ้ไมโลได้กล่าวเอาไว้นี่เองนะ หลังจากที่ JNCO เนี่ยปิดตัวลงไปในช่วงปี 2000 นะครับสองพี่น้องไมโลและยาคอบเนี่ยได้มีการปล่อยลิขสิทธิ์ของบริษัทให้กับทางบริษัทของจีนนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ยเกาไทลิเทียนในปี 2014 แต่ผมอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะมันอ่านยากจริง แต่ว่าสินค้าใหม่ที่ทางบริษัททางจีนเนี่ยได้มีการผลิตและปล่อยออกมานะครับ ก็มีคุณภาพค่อนข้างต่ำต่างจาก JNCO ที่เป็น original จริงๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าของ brand เนี่ยก็ยังคงชื่นชอบสินค้าแบบเก่านะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของความทนทานวัสดุนะครับ ก็ซึ่งมันก็หาซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังหาซื้อได้นะครับ อยู่ในeBay นะ สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้แต่ว่าราคาสูงพอสมควรเลยนะที่ว่าเป็น original จริงๆนะครับในปี 2019 นะครับผู้ก่อตั้ง brand หรือว่า founder อย่างไมโลเลวาเนี่ยได้มีการออกมาประกาศว่าจะมีการ rebrand ของ JNCO ขึ้นมาใหม่และจะส่งต่อทางธุรกิจเนี้ยให้กับทางคาเมล่าผู้เป็นลูกสาวนั่นเองนะครับและในวันที่ 28 มิถุนายนในปี 2019 เนี่ยได้มีการเปิดเว็บไซต์ของ brand อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะเราสามารถที่จะเข้าไปเลือกช็อปได้นะครับว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพเท่าเดิมเลยนะครับเพราะว่าผลิตเองอะไรเองทั้งหมดนะครับผมสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้นะฮะ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของ JNCO ในคราวนี้นะฮะอาจจะมีความผิดพลาดขาดตกบกพร่องอะไรนะครับหรือว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมเองก็หาในอินเทอร์เน็ตเนาะมาได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับก็ต่อไปจะเป็น brand สเก็ต brand street อะไรที่เกิดได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยเดี๋ยวกลับมาทำกันต่อนั่นเองนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันโอกาสหน้านะครับขอให้สนุกกับการแต่งตัวนะครับผมสวัสดีครับ